สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเกมเป็นเกมใหม่เพิ่งเปิดเซิร์ฟครับผม ชื่อเกม PUBG New State ครับผม เกมนี้ก็คงรู้จักกันดีอยู่แล้วครับผมเป็นเกมท็อปฮิต ก็วันนี้เปิดเซิร์ฟวันแรกครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันครับไปไปรีวิวกันครับ โดดมาแล้วครับผม ใส่ตีนเท้าเปล่าเลยครับผม โอ้โห โอ้โห ไปทางไหนดีครับนี่ เราไม่รู้ไม่รู้ทางเลยครับ ไปมั่วๆกันก่อนครับผม ไปครับ เป้าหมายอยู่ข้างหน้าเนี่ยครับ ฟิวไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ล่มครับ ล่ม ล่มกลางไว้ นึกว่าไม่กลางซะแล้ว กลางอยู่ครับ เดี๋ยวลงตรงไหนดี ภาพสวยดีครับ เกมก็โอเคครับ PUBG ก็เกมท็อปฮิต ไม่ลองไม่ได้ครับผม ต้องลอง เนี่ยครับ ภาพสวยดีครับ ไปหาของกันครับผม ไปหาของหาปืนก่อนครับ เป้าหมายอยู่ที่หาปืนหาชุดก่อนครับ ตอนนี้ไม่มี มีไหมครับ หลังนี้ ห้องนี้จะมีไหมอ้าว เจอหมวกครับ หมวก มีของไหม ยังไม่มีปืนครับ ไปครับ ไปหาตรงตึกครับ น่าจะมีปืน วิ่งครับ จำอย่างเดียวครับ ตอนนี้ จำอย่างเดียว อ่า เฮ้ย เจอแล้ว เจอศัตรูแล้ว อ้าว ไม่มีปืนครับ หลบ เอ้ย โดนหลังแล้วครับ ไปครับ เพนก่อนครับผม เอ้ย โดด ปึ๊บ นึกว่าไม่โดดแล้วครับ ไปครับ ไม่มีปืนเลย วิ่งก่อนครับ มันตามมา ดูจากแผนที่มาแล้วครับ ตามมา เดี๋ยว ไม่ ไม่มีปืนครับ หนีก่อน <laughs> เอาโดดไม่ขึ้นครับ เอาครับ เจอ มีปืนไหมนี่ เก็บก่อน เก็บก่อน อ่า ปิดประตูครับ ปิดประตู ปิดประตูตีแมวครับ ต้องปิดประตูตีแมวครับ ครับ อย่านะอย่านะเดี๋ยวหาปืนก่อน มาครับได้แล้วครับปืนสั้นครับปืนสั้น อุ้ยมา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 ตอนไหนเนี่ยหนีก่อน มาครับมาเข้ามาดิ ปังปังปังเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ เข้ามาอย่างนี้ก็เสร็จสิ เก็บของครับเก็บของ ของเต็มเลยครับของเต็มเก็บก่อน เกมนี้ก็ลองหาเล่นกันดูครับเพื่อนๆก็เกมใหม่ล่าสุด เพิ่งเปิดเซิร์ฟ อันนี้ก็เล่นชิวๆไปก่อนครับผม น่าปืนก็โอเคครับผมเมื่อกี้ปืนสั้นอันนี้ปืนลูก ไรเฟิลครับผม ไรเฟิลหนึ่งกระบอกปืนสั้นหนึ่งกระบอกครบชุดตอนนี้ เก็บครับเก็บ ก็ เพื่อนๆคนไหนเล่นแอดมาได้นะครับผม เดี๋ยวขึ้นแบงค์บนไปดู เก็บกระสุนก่อน เหมือนจะมาอีก เหมือนมีศัตรูมาเพิ่มครับนั่นนั่นยิงนะนี่เรียบร้อยเรียบร้อยครับปึ้งปึ้งปึ้งเรียบร้อยครับ จัดการไปสองครับผม กระพริบกระพริบกระพริบผมไม่แน่ใจว่าน่าจะเป็น ที่แรมเครื่องหรือเปล่าผมไม่แน่ใจหรือเป็นบั๊กไม่รู้นะ เดาๆมันก็มีกระพริบกระพริบกระพริบ นะครับถ้าเห็นหน้าจอก็จะเห็นอยู่ ไม่เป็นไรครับไม่สนใจครับเล่นเล่นได้ครับ ไปครับไปกันต่อ ดูจากแผนที่เบอร์สองอยู่ตรงนู้นนะตามไม่ทันเบอร์สามวิ่งไปไหนแล้ว เบอร์สองเป็นทีมเราอะ ไปล่วงหน้าตรงนู้นแล้ว รู้สึกเหมือนจะขับรถ ไปครับไปครับไปต่อไปครับเก็บของ เนี่ยครับมันกระพริบกระพริบกระพริบผมไม่แน่ใจมันเป็นอะไรพริบกระพริบกระพริบ อย่างกับดิสโกเทค <laughs> เล่นได้ไม่เป็นปัญหาครับผม กระสุนครับกระสุนปึ้งถีบกระจกแล้วครับผม อันนี้เป็นอะไรเอ่ยอ๋อศัตรูอยู่ข้างหน้านะครับศัตรู อยู่ตามหลังมาแล้วนะครับขึ้นมาแล้วครับ ญี่ปุ่นนะฮะญี่ปุ่นธงญี่ปุ่นขึ้นมานะ เดี๋ยวรอดักยิงตรงเนี้ยครับ ขึ้นมาต้อง ระวังครับเดี๋ยวจะดักยิงมัน เอาครับไม่ขึ้นมาล่ะรออยู่เนี่ย มาเปล่า ไม่มาเดี๋ยวออกไปหาเลย ไม่เข้าสงสัยมันรู้เนี่ย มาเก็บของอยู่เนี่ยฮะ อุ้ยมายิงตรงไหนเนี่ยยิงข้างหลังครับมาข้างหลัง เอาฮะ มันอยู่ตรงไหนไม่รู้เนี่ย มาขึ้นมา บันไดเนี่ยเห็นแล้วนะครับ อ่าน เฮ้ยปึ้งปึ้งปึ้งโดนไหมโดนเนี่ยโดนอ้าวใครจะอยู่ใครจะไปอ่ะ อ้าว ตึ้งตึ้งตึ้ง ตายไหมหัวกับตัวเนี่ย ยิงก็เสร็จดิเออยิงมาล่วงไว้ล่วงไว้ล่วงเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ กิ้งไปแล้วครับเรียบร้อย ดักเก็บตรงนี้ครับผม
คลิปนี้ก็ขอรีวิวคร่าวๆจะประมาณนี้ครับผมก็เกมก็ทำออกมาดีครับสวยงามแต่ก็มีบั๊กนิดหน่อยครับมีกระพริบกระพริบแต่ก็เล่นได้ครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ